นี่เราต้องไปซื้อแถวนี้ว่าข้างหน้ามี
ครับวันนี้เราก็มาคำชะโนดมาทำบุญกันนะครับ กับพี่เอสครับ กำลังจะเข้าไปข้างในนะครับ เรามีของที่ใช้ไหว้มาด้วยนะครับ เพื่อไปบูชาปู่ศรีสุโธกันครับ ตอนนี้ถ่ายกันละ เราแวะถ่ายรูปอยู่ด้านหน้าพญานาคแล้วกำลังจะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับทุกคน กับพี่เอสนะครับ
รวยการงานหน้าที่ก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่าขอให้บ้านเรือนของลูกของหลานจงมีแต่ความ บนสะพาน ใกล้ฝั่งโน้นก็ถวายฝั่งโน้นก็ได้เด้อคุณท่านเด้อส่วนทีนี้ท่านใดมีความประสงค์ที่จะขอลาไปสีกับบ้านหลังจากวางถวายแล้วให้บอกผมเด้อเดี๋ยวผมจะลาให้นะครับแต่คุณท่านต้องวางถวายก่อนหรือว่าไม่เอากลับพี่น้องก็ถวายให้เอาถวายเลยนะครับใกล้ฝั่งโน้นก็ถวายฝั่งโน้นก็ได้เด้อคุณท่านเด้อแต่ร่วมทำบุญกับหลวงปู่ได้นะครับ เอามาพี่น้องมาเดินเข้ามาเลยครับจะได้ไหว้พร้อมๆกันเด้อ
หลังจากเราไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแล้วนะครับ เราก็จะไปดูต้นมะเดื่อใหญ่กันต่อนะครับ ต้นมะเดื่อใหญ่ครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูต้นมะเดื่อใหญ่กันครับ
ฝนจะตกยังไงไม่รู้ เดี๋ยวปู่ก็ส่งกลับบ้านฝนลง ร้อนนะพี่นะ
ครับแล้วเราก็ไปสักการะแล้วก็ ไหว้ พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ อยู่ด้านใน วังนาคินทร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับ